เราปลูกเลมอนอินทรีย์โรสแมรี่ไทม์คัดเกรดส่งขายตามร้านอาหารโรงแรมคาเฟ่นะคะ ซึ่งก็เป็นปกติของเกษตรกรที่ผลผลิตมันจะออกมาไม่ได้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดค่ะ ส่วนที่ไม่ได้มาตรฐานนะก็อาจจะผิวไม่สวยขนาดไซส์ต่างๆที่มันไม่เท่ากันหรือว่าใบไม่สวย เราก็เลยนำมาแปรรูปสร้างรายได้ และที่สำคัญก็คือมันเป็นวิธีการลดของเสียลดขยะค่ะ ที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มในธุรกิจของเราได้ด้วยค่ะ เลมอนเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงมาก และมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพสูงมากเลยค่ะ และมีงานวิจัยระบุว่าเลมอนเนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ช่วยควบคุมน้ำหนัก ป้องกันโรคโลหิตจาง ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง และมีส่วนในการช่วยฟื้นฟูสุขภาพทางเดินอาหาร แล้วก็ยังมีรสชาติและกลิ่นที่ดีด้วยค่ะส่วนโรสแมรี่และก็ไทม์จะเป็นพืชที่มีจุดเด่นในเรื่องของกลิ่นหอม มีสรรพคุณด้านการต้านแอนตี้แบคทีเรีย ช่วยในการผ่อนคลายและทำให้มีสมาธิดีต่อระบบทางเดินหายใจด้วยค่ะ ตอนที่เราคิดที่จะนำพืชทั้งสามชนิดมาพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ตั้งโจทย์ว่าส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันน่ะเราต้องใช้ต้องกินอะไรบ้าง พอเราได้โจทย์มาแล้วอะค่ะ เราก็ติดต่อไปที่หน่วยงานของภาครัฐ หาองค์ความรู้ในการนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ เช่นการกลั่นน้ำมันหอมระเหย เราได้องค์ความรู้มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน เราได้พบว่าการที่เรานำพืชสดมากลั่นด้วยระบบไอน้ำทำให้เราได้น้ำมันหอมระเหยที่มีกลิ่นเหมือนกับพืชสดเลยค่ะ และน้ำมันหอมระเหยก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหลัก ซึ่งนำมาสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆในกลุ่มสกินแคร์ จนนำมาสู่ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มบำรุงและดูแลผิว อาหารขนมและผลไม้แปรรูป ซึ่งผลิตในโรงงานเล็กๆของเรา และได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างเช่น เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี Codex และมาตรฐาน อย.ค่ะ โดยเราใช้ช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภคผ่านโซเชียลมีเดียเป็นหลัก และใช้วิธีการสื่อสารเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง เช่นวันนี้ฉันจะผลิตสินค้านี่นะ บอกรายละเอียดต่างๆที่มาที่ไปว่าทำไมถึงผลิตและสินค้าตัวนี้มันดียังไงค่ะ เราอยากให้เขาได้รู้สึกใกล้ชิดกับแบรนด์ ได้เข้าใจแนวคิดของแบรนด์ เราจึงใช้วิธีการสื่อสารแบบนี้ค่ะ เราทำธุรกิจนี้มากว่า สี่ ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นจากที่เราอยากจะทำของดีๆให้กับตัวเราเองและครอบครัวของเราใช้ ซึ่งวันหนึ่งของต่างๆเหล่านี้ก็ได้ถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภคที่เป็นลูกค้าของเรา สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการที่ลูกค้าเชื่อมั่นในคุณภาพ แล้วก็องค์ความรู้ที่เราใช้ แล้วก็ส่งผลมาถึงความเชื่อมั่นในแบรนด์ มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว และเราก็จะเดินต่อไปในแนวทางนี้ เราเชื่อว่ามันจะค่อยๆแข็งแรง แล้วก็เติบโตต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะ